สวัสดีเจ้า วันนี้ก็มาปะกับครูเอเหมือนเดิมนะเจ้า โดยมีก๋านสอนแป๋งควักแป๋งสวย โดยยายสืบนะเจ้า วันนี้เฮาจะมาผ่อกั๋นว่าเฮาจะแป๋งหยังนะเจ้า วันนี้จะแป๋งกระทงหรือควักนะเจ้า วันนี้เฮาจะแป๋งควักนะเจ้า คนเมืองฮ้องควักนะเจ้า ควักหรือกระทงใบตองนะเจ้า สามารถเอาใส่ขนม ใส่กับข้าว ใส่ของกิ๋นได้นะเจ้า ไว้ถวายพระได้นะเจ้าเนาะ ก็เดี๋ยวเฮามาดูวิธีทำกั๋นว่าอุปกรณ์มีหยังพ่อง นึ่ง ก็ใบตองเหมือนเดิมนะเจ้า ตองกล้วยป่าหรือว่ากองตุ้ยใต้ กล้วยน้ำว้านะเจ้า แล้วก็มีดยับหรือกรรไกรนะเจ้า แล้วก็เข็มกลัด แล้วก็แม็กเบอร์ 10 เหมือนเดิมนะเจ้า ต่อไปยายสืบจะได้สาธิตก๋านแป๋งกระทง หรือว่าควักใบตองหื้อเฮาผ่อนะเจ้า เดี๋ยวเฮาเริ่มกั๋นเลยนะเจ้า
อันนี้เฮาก็ฉีกตองประมาณ 3 นิ้วเนาะเจ้า 3 นิ้วเจ้า สี่อันนะเจ้า สี่อัน แล้วก็ต้องเอาซ้อนกั๋นอย่างอี้นะเจ้า สี่อัน ถ้าซ้อนกั๋นอี้ แล้วก็เอามาตบเกิ่งนะเจ้า ตบเกิ่งนี่แล้วเนาะ แล้วก็ตบมาอี้แหม พับมาอี้แหมเนาะเจ้า พับหมดขนาดเนี้ยเนาะ นะเจ้า พับแล้วก็เตะหื้อมัน เดี๋ยวเฮาก็ได้ตัดส่วนนี้ออกนะเจ้า ตัดป๋ายๆ มันนี่ออกเนาะ แล้วก็ผ่อตี้มันบ่เปียงก็เฮาก็ตัดอย่างอี้เจ้า เจ้า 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 นี่นะเจ้า แป๋งควักมันแล้ว อันนี้จะแป๋งควักไว้ก่อนเนาะ เจ้า ได้อย่างอี้แล้วบ่เนาะ ที่เฮาฉีกตองเฮาตบแล้ว เฮาก็มาทำกระทงนะเจ้า เฮาก็มาทำควักเนี่ย เอาใส่อย่างอี้นะเจ้า ซ้อนอย่างอี้นะเจ้า ซ้อนเข้าอย่างอี้เนาะ ตึก ตึก ตึกตี้เฮาตบนี่นะเจ้า ตบนี่นะเจ้า ก๋ำไว้มันแน่นๆ เนาะเจ้า เดี๋ยวก็ อี้แหมนะเจ้า นี่นะ เอาซุก เอาเข้าแกบนี่นะเจ้า แกบนี่แล้วเฮาก็ก๋ำมันมั่นๆ นี่แล้วปิ้นมาอี้ แล้วก็เฮาก็เอานี่เข้าแกบมาอี้แหมนะเจ้า แกบหื้อมันได้ตึกบักมาตี้เฮาหมายไว้นี่เจ้า แล้วใจ๊แม็กนะเจ้า ใจ๊แม็ก เจ้า แม่เขากัดไว้ กัดไว้ทั้งสี่ด้านแล้วบ่ เฮาก็พับอย่างอี้นะเจ้า พับอย่างอี้เนาะ เอาแม็กเย็บไว้แหม เจ้า
ค่อยหัน
อันนี้นะเจ้า
พับจ้า
นี่นะเจ้า เอา เมื่อพับ เอากัดแป๋งควักแล้วละบ่ กัดเนี่ย ครบละบ่ มันจะเป๋นแบบนี้เจ้า เฮาก็หื้อมันสวยงามหน้อย นี่นะเจ้า เจ้า อี้นะเจ้า มันก็ได้แบบนี้ ถ้ามันยื่นออกมาอีกหน่อย เฮาก็แงบนี่เหีย นี่นะเจ้า เฮาแป๋งตรงนี้แล้วละบ่ เฮาก็ไว้นี่ก่อนเนาะ เดี๋ยวเฮามาสอนกีบตี้เฮาจะใส่ปากมันนี่ก่อนเนาะ ประมาณฉีกตองนี่ ประมาณสัก 2 เซนนะเจ้า 2 เซนอี้แล้วเนี่ย แล้วกำนั้นเฮาก็ฉีกเอามันทาบไปเอี้ยเจ้า ฉีกไปอี้เรื่อยๆ เนาะ เจ้า ฉีกอี้แล้วได้ละบ่ กำนั้นเฮาก็มาตบปากควักเนาะ ตบก็คือบ่ต้องมาตบตรงเพนะ ถ้าตบตรงเพมันจะบ่ ส่วนแข็งมันจะบ่ไปดันนะ ตัวนั้น เฮาต้องตรงป๋ายนี่ตบขึ้นนะเจ้า ตรงป๋ายนี่ตบขึ้น ถ้ามันตั้งฉากนะเจ้า ถ้ามันบ่ได้ตั้งฉากนี่มันจะบ่งามนะเจ้า แล้วก็แบ่งอี้แล้วเนาะ พับเข้ามาอี้เจ้า พับเข้ามาอี้แล้ว อันนี้ก็พับลงมาอี้นะเจ้า ก็พับแหมอี้นะเจ้า มันจะได้อย่างอี้นะเจ้า ฮะ อี้เนาะ แล้วก็มาโคดอันตรงนี้ไว้ตางใน แหม มันจะได้ส่วนกั๋นนี่นะเจ้า มันจะแบบ แหม มันก็จะได้เป๋นอี้นะเจ้า แล้วเฮาแป๋งเฮาหลายอัน เฮาก็เอาไม้นี่เสียบไว้ก่อน เจ้า เสียบไว้ก่อนเอี้ยเจ้า แล้วเฮาก็แป๋งต่อไปแหมเอี้ยค่ะ จ๋นมาครบ เจ้า
พับขึ้น
พับขึ้นนะเนาะ พับลง แล้วก็พับเข้า
พับเข้า
แล้วตัวนี้ก็พับลงมาอี้แหมนะเจ้า แล้วพับเข้ากึกั๋นอี้นะเจ้า จะเป๋นแบบนี้เนาะ นี่นะเจ้า ม้วนนะ นี่นะ เอาหำกำเนาะ การพับตองนะเจ้า อ๋อ พับปากมันนะเจ้า นี่นะเจ้า
พับขึ้น
พับลง
พับลง แล้วก็
แล้วก็
พับเข้าตังใน
เข้าตังอี้แหมเจ้า แล้วก็ส่วนนี้ก็พับมาอี้แหมเจ้า พับนี่แหมเนาะ มันก็จะเป๋นอย่างอี้เนาะ อย่างอี้แล้วเฮาก็พับ เจ้า เจ้า ก็ไว้อี้เจ้า
ไว้ ก็ได้แป๋ง
ถ้ามันเผลอใหญ่ไปหน้อยก็เอาฉีกออกเยียะอะกะ นี่นะเจ้า ดูนะเจ้า พับขึ้น พับลง ตบเข้าหากั๋นอี้ เดี๋ยวพับนี่ลง เดี๋ยวก็มาพับ คือกั๋นนี่เจ้า มันจะเป๋นรูปอย่างอี้เนาะ กำนั้นก็ม้วนเข้าใส่อี้เลยเจ้า พับเข้าใส่หากั๋นอี้อะฮะ
เดี๋ยวเฮาซ้อนๆ กั๋นไว้
ซ้อนๆ กั๋นไว้เนาะ
เดี๋ยวเฮาจะเริ่มมาประกอบเนาะ
อ้าว เฮาจะมาพับ เอาจะมาใส่ดอกมันตังปากควักนั่นนะเจ้า แม็กเย็บไปหมดอี้เจ้า อี้นะเจ้า ใส่ไปเรื่อยๆ
เอาจิกมันคว่ำลง
เอาคว่ำลงอย่างกะเจ้า เอาคว่ำลง อ๋อ เอาก้อปิดเตอร์เนาะ เนี่ย นี่นะ แล้วก็แม็กเย็บไว้ เอาจ๋นมัน ถ้าบ่ต้องไปบ่ายกั๋นห่างหรือว่าถี่เกินไปเนาะ เอาหมอกประมาณบ่ายกั๋นน้อยๆ เจ้า นี่นะเจ้า หมอกงามเนี่ยกะ บ่ายหมอกงาม ห่างล้ำก็บ่งาม ถี่ล้ำก็บ่งามเนาะ นี่นะเจ้า แม็กเย็บไปเรื่อยๆ เจ้า นี่นะเจ้า บ่ายก็หมอกปอดี ปอดี เจ้า
ซ้อนกั๋นไปเรื่อยๆ
ซ้อนกั๋นไปเรื่อยๆ อะเจ้า จ๋นมันเต๋มปากนะ เจ้า ไปเลย เย็บไปเรื่อยๆ เกือบเต็มแล้วเจ้า ทำสองอัน สุดท้ายแล้วบ่ แล้วก็เย็บหื้อมันมั่นคงหน่อยเจ้า อ้าว แม็กหมด แล้วก็เน่อเจ้า นี่ตึกนี่ มันมั่นคงอะหน่อย เดี๋ยวมันจะเป๋นรูปลักษณะนี้เนาะ เดี๋ยวเราจะได้ตัด อันนี้เข้าไว้ตังในมัน มันงาม เจ้า
แป๋งตี้ฮองมัน
ไปตี้ฮองในควักมันนะเจ้า นี่นะเจ้า
อันนี้เรียบร้อยแล้วเนาะ
เรียบร้อยแล้ว เจ้า
ก็ได้จะมาผ่อตังใน อันนี้เป๋นตังในมันตี้เฮาฮอง
เอาไปใส่ลูกอม ใส่อะหยังถวายพระนะเจ้า ตี้เปิ้นเกณฑ์หื้อพระตุ๊เจ้า ตุ๊พระเจ้า
นี่นะเจ้า สำเร็จเรียบร้อย ใส่ขนมก็ได้นะเจ้า
ขนมก็ได้
ใส่ขนม อันนี้จะเป๋นลักษณะอี้ เฮาใส่ขนมก็ได้ ใส่หยังก็ได้นะเจ้า ใส่กับข้าวอย่างตำมะนูนก็ได้ อะหยังก็ได้ เนี่ยตังก้นมัน เรียบร้อยแล้ว วันนี้ก๋านแป๋งควักหรือกระทงใบตองก็เรียบร้อยแล้วนะเจ้า ลองแป๋งกั๋นผ่อนะเจ้า ตางศูนย์การเรียนรู้ภูมิปัญญาฟ้อนเมืองบ้านครูเอ วันนี้ก็ขอขอบคุณนักๆ นะเจ้า ตี้ติดต๋ามกั๋น แล้วลองแป๋งกั๋นผ่อนะเจ้า ลองทำกั๋นดูนะคะ เจ้า สวัสดีเจ้า